เท่านั้นมันยังไม่พอมันก็ยังมีคนระดับครูบาอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์เป็นถึงด็อกเตอร์นะครับได้ออกมาพูดออกมาให้ข่าวตามสื่อต่างๆเนี่ยบอกว่ากฎหมายของประเทศไทยซึ่งเป็นกฎหมายมาตราหนึ่งเนี่ยสมควรที่จะแก้ไขได้เมื่อคนที่เป็นถึงระดับครูบาอาจารย์นี่นะครับเป็นถึงด็อกเตอร์เนี่ยมาพูดจาแบบนี้นะครับมันเลยสร้างความที่นี่ที่ว่าคนคนนี้นะครับครูบาอาจารย์คนนี้มันไม่เหมาะสมที่จะเกิดมาบนพื้นแผ่นดินไทยมันไม่เหมาะสมที่จะเกิดมาเป็นคนไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะตัวเองเนี่ยตัวเป็นคนไทยมีชื่อเป็นคนไทยแต่มีจิตใจที่ต้องการที่จะให้คนไทยให้ผืนแผ่นดินไทยแตกแยกแบ่งออกเป็นเสี่ยงในการที่เขาบอกว่ามาตราหนึ่งตามกฎหมายของรัฐไทยเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขได้ซึ่งมาตราหนึ่งเนี่ยได้บอกไว้ว่าราชอาณาจักรไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่สามารถที่จะแบ่งแยกไปได้นะครับ นี่นะครับพี่ๆน้องครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เมื่อด็อกเตอร์คนนี้ได้ออกมาพูดเนี่ยมันจึงทำให้เราได้มองเห็นว่าคนคนนี้นะครับผมไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่าพี่ๆน้องคนไทยหลายคนรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าคนคนนี้เป็นใครแล้วคนคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับคนคนนี้บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะให้แผ่นดินไทยแตกแยกพวกเขาบอกว่ามาตราหนึ่งสามารถที่จะแก้ไขได้และสมควรที่จะแก้ไขด้วยความหมายจริงๆก็คือประเทศไทยต้องสามารถที่จะแบ่งแยกประเทศออกไปได้นะครับนี่นะครับคือความคิดชั่วๆความคิดเร็วๆของคนที่เป็นถึงระดับครูบาอาจารย์เรื่องราวต่างๆเหล่านี้พี่ๆน้องคิดว่ามันเกิดขึ้นด้วยเหตุบังเอิญหรือว่าเกิดขึ้นจากการวางแผนมาเป็นอย่างดีมาเป็นลำดับขั้นตอนที่มีมายาวนานเป็นระยะเวลานานหลายปีที่กลุ่มคนพวกนี้เขาได้วางแผนเอาไว้